สวัสดีครับผมเพื่อนๆนะครับชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ที่ต้องการสร้างเนื้อหา สร้างรายได้จากเนื้อหาในการทำสื่อหรือคลิปวิดีโอต่างๆที่ เราต้องการนำเสนอนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับในนามของ ตอนนี้ผ่านแล้วก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเนาะ ชื่อจริงนะครับก็ชื่อยานวรุษคำสง่านะครับผมแล้วก็ชื่อเล่นชื่อเคนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถ ติดตามได้นะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับ YouTube TikTok หรือว่าบน Line voom นะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้รับตำแหน่ง Line ADS Affiliate นะครับก็จะเป็นผู้ที่จะสามารถให้คำแนะนำนะครับในการที่เพื่อนๆนะครับต้องการจะนำ สินค้าหรือการสร้างโฆษณานะครับมาแปะที่ Line นะครับหรือการที่จะส่งต่อไปในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียตัวอื่นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับทางนี้นะครับ Line นะครับจะไม่ได้กำหนดนะครับว่าคุณจะต้องเป็นการ ทำ ADS หรือการทำโฆษณาบน Line กับ Line เท่านั้น เราสามารถนะครับทำโฆษณานะครับจาก Line นะครับ ADS ไปที่แพลตฟอร์มอื่นก็ได้ซึ่งจะมีรายละเอียดต่างๆเพิ่มขึ้นมาไม่ใช่เพิ่มขึ้นมา รายละเอียดต่างๆที่ผมจะแนะนำให้ในคลิปวิดีโอต่อไปเพื่อนๆก็สามารถกดติดตามเพื่อที่จะฟังรายละเอียดในเนื้อหาเหล่านี้ได้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการที่เราจะสร้างรายได้บน Line voom นะครับ Line voom คืออะไรนะครับเรามารู้จักกันก่อนนะครับ Line voom คือลักษณะเป็น เหมือน ช่องที่เอาไว้ทำคอนเทนต์นะครับก็คือการนำเสนอนะครับเหมือนกันกับแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับเช่นเราจะเห็นเมื่อก่อนนะครับ ตตนะครับจะมีการนำเสนอเนื้อหาในคลิปวิดีโอที่เป็นเรื่องราวของตลกสนุกสนานอะไรก็แล้วแต่แบบนี้เนาะก่อนที่เขาจะมาทำแพลตฟอร์มเขาให้เป็นการขายนะครับผมก็ในลักษณะแรกๆเหมือนกันกับที่เราทำคอนเทนต์กันใน Reel นะครับก็จะเป็นคอนเทนต์ลักษณะ1นาทีนะครับ Line voom ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นการสร้างรายได้จากการทำคอนเทนต์ขึ้นไปโดยที่กฎและข้อบังคับของ LINE ตอนนี้คือเน้นอย่างเดียวคือเนื้อหาของคุณนะครับจะต้องไม่ เป็นเนื้อหาที่รุนแรงและจะต้องเป็นเนื้อหาที่ถูกกฎหมายเนื้อหาจะต้องไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆสามารถเอาแคปวิดีโอหรือว่าตัดวิดีโอนะครับหรือตัดเอาคลิปจากส่วนไหนก็แล้วแต่นะครับที่ดังๆติดกระแสอะไรเงี้ยเข้าไปแปะหน้า Line voom ของตัวเองได้เลยโดยที่ไม่ผิดกฎนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถทำได้นี่แหละคือข้อดีของ Line voom นะครับผมนี่แหละคือข้อดีของการที่จะเป็นครีเอเตอร์มือใหม่ๆจริงๆและเป็นการเปิดการสร้างรายได้ในพื้นที่ใหม่ด้วยนะครับตรงนี้นะครับจะวัดผลงานของเราได้ทันทีเลยว่าเราสามารถที่จะไปต่อกับคอนเทนต์หรือไปต่อกับ โปร โซเชียลมีเดียอื่นๆได้หรือเปล่านะครับ ก็สามารถดำเนินการไปได้เลยนะครับ ก็สามารถเช็คกันตรงนั้นได้เลยนะครับ จาก LINE นะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการสมัครนะครับว่าเราจะทำยังไงให้ได้เป็น Content Creator หรือ voomcreator บน Line voom มาดูกันครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่หน้า Line นะครับ แบบนี้ นะครับ จากนั้นเพื่อนๆจะเห็นนะครับ แถบเมนูที่อยู่ด้านล่าง 5 บรรทัด ตรงนี้จะมีคำว่าHome นะครับผมมี Home มีอะไรอ่ะ ผมไม่เห็นตอนนี้คือผมพูดวิดีโอก่อนเอารูปไปทีหลังนะ มี Home นะครับอ่ะเราดูตัวที่ 3คำว่า voom ตัวที่ 3 แตะเข้าไปเสร็จปุ๊บ นะครับ ก็จะมาที่หน้า voom หรือหน้าที่ลักษณะคล้ายๆกันกับหน้า Reel นะครับ ก็คือการทำวิดีโอ 1 นาทีนะครับผมอ่ะเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นตัวที่อยู่ด้านขวาบนสุด จะเป็นรูปคนนะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะเห็นหน้าที่เขาให้เราใส่รายละเอียดนะครับ รายละเอียดตรงนี้จะเป็นรายละเอียดที่เราใส่แค่รูปชื่อและความสำคัญในการทำคอนเทนต์หรือความ เนื้อหาที่เราจะทำคอนเทนต์เป็นเนื้อหาในลักษณะไหน สมมุติเพื่อนๆที่เป็นครีเอเตอร์ต้องการ นำเสนอเนื้อหาของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตหรือการถ่ายทำทั่วไปนะครับ ผมแนะนำให้ใส่เป็นความบันเทิงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเพื่อนๆที่เป็นครีเอเตอร์ธุรกิจที่มีการรีวิวสินค้า หรือการโพสต์ขายสินค้า หรือการโพสต์ขายบริการหรือร้านค้าของตัวเอง ผมแนะนำให้ใส่ตรงตามหัวข้อได้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับให้เรากด เลือกประเทศไทยแล้วกดตกลงได้เลยครับ เมื่อเรากดตกลงเสร็จปุ๊บ ตรงนี้แหละคือบัญชีที่เป็นบัญชีทางการของเราที่จะเอาไว้รับรายได้นะครับ เมื่อเวลาเพื่อนๆทำโพสต์ลง Line voom นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกนะครับว่าเราจะโพสต์ลงหน้า Line ของตัวเอง หรือโพสต์ลงหน้า Line voom ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวิดีโอทุกวิดีโอนะครับที่เราสร้างขึ้นไป เขาจะนำมานับชั่วโมงรวมกันทั้งหมดนะครับ ไม่มีการแยกเนาะไม่มีการแยกว่าคลิปนี้กี่นาทีคลิปนี้กี่นาทีไม่นะครับ ก็คือทั้ง2ไลน์ถ้าเราทำมันจะมีลายหลักลายหลักก็ลักษณะของโปรไฟล์ Facebook Line voom ก็คือลักษณะของ Real Creator นะครับนี่นะครับ วิดีโอทุกวิดีโอจะถูกนำประมวลผลในเวลา รวมเวลาเข้าด้วยกันเงื่อนไขนะครับ ผู้ติดตาม 300 คนนะครับ ผ่านการดูคลิปวิดีโอนะครับจำนวน 30 ชั่วโมงภายใน 30 วันนะครับ แค่นี้เพื่อนๆก็จะกลับมากดที่หน้าตั้งค่าการรับรายได้ได้แล้วนะครับ หน้าตั้งค่าการรับรายได้ก็จะมีให้เพื่อนๆเลยในวันที่สมัคร แต่ไม่สามารถที่จะกลับเข้าไปหน้านั้นได้ เพราะเราต้องทำเงื่อนไขให้ผ่านก่อน ถ้าเพื่อนๆทำเงื่อนไขผ่านแล้วนะครับ เพื่อนๆมากดตรงรูปนี้ติ้งติ้งที่เป็นรูปตัว S แล้วก็ขีดกลาง ตัวนี้นะครับให้กรอกรายละเอียด เดี๋ยวถึงเวลาผมจะมาแนะนำอีกทีนึงนะครับสำหรับการลงรายละเอียดในการรับรายได้จาก Line voom นะครับ การรับรายได้ได้ยังไงนะครับ Line voom จะได้รายได้จากการ 1 มีผู้ติดตามถึง 1,000 คนจะได้จำนวนเงินตาม rate ทุกๆ 1,000 คนเราจะได้เงินนะครับทุกๆ 1,000 คนเราจะได้เงิน rate ต้องไปดูเอาว่าเท่าไหร่นะครับต่อมา การกดไลค์นะครับในคลิปวิดีโอ 1 ครั้งนะครับหรือการกดไลค์ สำหรับการที่ผู้ติดตามเข้ามาชมหรือไลน์ที่เขาเปิดเป็นสาธารณะก็ถ้ามีคนมาเห็นนะครับเขาก็กดไลค์ให้เราเราก็จะได้ รายได้จากการกดไลค์ในครั้งนั้นน่ะเท่ากับ 0.15 บาท นะครับ 0.15 บาท เมื่อทั้งหมดทั้งมวลรวมกันแล้วไม่ว่าจะเป็นวันไหนเดือนไหนก็แล้วแต่ถ้าเดือนนี้เรายังทำไม่ถึง 5,000 ยอดทั้งหมดจะถูกโยกไปไว้ในเดือนหน้า แต่ถ้าเดือนนี้เราทำถึง 5,000 แล้ว ปุ๊บสามารถกดถอนเงินได้ทันทีครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอนะครับผมก็สามารถถอนเงินได้เลยนี่คือสิ่งดีๆที่ LINE มอบให้กับเพื่อนๆครีเอเตอร์มือใหม่ทุกท่านสนใจนะครับ ลองกดเข้ามาดูนะครับวิธีการหรือจะสอบถามผมมานะครับในทางนี้ก็ได้ว่า ต้องการที่จะสมัครทำยังไงการสร้างรายได้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทำเนื้อหาแบบละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับถือว่าเป็นวิดีโอแนะนำมาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับในการสร้างรายได้บน Line voom นะครับแล้วก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าหรือตัวแทนใดๆก็แล้วแต่นะครับที่ต้องการจะสร้าง ADS โฆษณาของตัวเองนะครับจะยิงไปแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ Line Open ไม่มีการปิดกั้นนะครับสมมุติว่าเรา ทำจาก Line ADS จะ ยิงมาที่สีฟ้าก็ได้ยิงไปที่สีดำก็ได้ยิงไปที่ YouTube ก็ได้อย่างนี้เป็นต้น ทาง Line จะไม่ปิดกั้นการยิง ad ของท่านนะครับจะไม่ปิดกั้นการมองเห็นของท่าน เชื่อผม ถ้าสิ่งที่ดีที่สุดผมเลือกมาแล้ว นะครับผมสามารถแจ้งให้ทุกคนได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่า นี่คือเส้นทางที่เราควรจะเดินนะครับผมเพราะถ้าที่ไหนมันยากที่นั่นมักจะมีการจำกัดอะไรมาเรื่อยๆนะครับผมถ้าเรายังเป็นผู้สร้างรายได้มือใหม่ เปิดใจให้กว้างครับแล้วไปในทางที่เราต้องการ มันไม่จำกัดว่าเราจะต้องเป็นคนที่ สำคัญในแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่ง เราสามารถเป็นคนสำคัญของทุกแพลตฟอร์มหรือเฉพาะแพลตฟอร์มได้ ถ้ามีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามผมได้ ใต้คลิปวิดีโอหรือใน แชทไหนก็ตามที่มีผมเป็นผู้ดูแลอยู่นะครับผมยินดีจะให้คำตอบและให้ข้อมูลความรู้เทคนิคการทำการตลาดและการยิงแอด ADS รวมถึงแม้กระทั่งครีเอเตอร์ที่กำลังสร้างรายได้จากการทำคอนเทนต์ วันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับยังไงก็ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม ผู้สนใจทำโฆษณาสามารถทักแชทส่วนตัวหรือโทรสอบถามได้สวัสดีครับ